โยโยโยวัยรุ่นเช็คอินโคราชกับสโลแกนที่ว่าเรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วย วันนี้เราไปเที่ยววังน้ำเขียวกัน กับที่นี่เลย Cool Living Farm House ที่นี่เป็นฟาร์มสเตย์ให้เรามาเรียนรู้วิถีเชิงเกษตรกรรม เริ่มกิจกรรมวันแรกกับการไปเก็บไข่ เขาให้ไปเก็บไข่แต่เราแวะจับแม่ไก่ก่อนว้ายตกใจมากกว่าไก่ก็ใจเรานี่แหละโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะบอกตัวเอง <laughs> เคยไหมเคยไหมเคยเลิกไหมเอาอีกรอบเย้ ก็เท่เลยจับไก่ มามากินกันชิมผักไหมนี่มันผักออร์แกนิกจากฟาร์มนะไก่ที่นี่เราเลี้ยงด้วยผักออร์แกนิกทำให้ไก่เชื่องจับได้สุดยอดเลย ไก่ที่นี่มีหน้าที่หลักคือผลิตไข่ เมื่อไก่ถูกเลี้ยงด้วยวิธีออร์แกนิกไข่ที่นี่ก็จึงเป็นไข่ออร์แกนิกปลอดสารพิษเหมือนกัน เหมือนแม่ไก่จะเริ่มเบื่อเราแล้วอะ แต่เราก็ไม่เลิกพยายามและยังพยายามตามจับไก่อยู่ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วยมาจากกรุงเทพไกลเชียวนั่นไงนั่งอยู่ คุยกันนานสองนานชวนกันไปเล่นน้ำแต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้แล้วว่า นายชื่ออะไรเหรอ อ่ะกิจกรรมที่นี่ยังไม่หมดถ้าเป็นเด็กๆมาเล่นก็น่าจะสนุกแต่น้ำหนักเราเกินไม่ได้ตะปูอันนิดเดียวตายตายตายไม่น่ารอด เปลี่ยนแนวไปเข้าสวนกันดีกว่าเรามีภารกิจหลักที่เราชอบมากที่สุดคือไปเก็บผักกัน ผักที่นี่ประกอบไปด้วยผักออร์แกนิกหลายพันหลายชนิดไม่ต้องสืบไม่ต้องถามว่ามีอะไรจำชื่อไม่ได้มี green oak แหละหนึ่ง มี red oak แหละสองมีผักคอสและสามที่นี่เขามีเยอะจริงๆแต่เราจำไม่ได้ผักที่เราเก็บวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำสลัดกิน น่าเสียดายมากๆตอนกินสลัดเราลืมรีวิวอ่ะเราชอบน้ำสลัดที่นี่เขาก็เอาไข่จากฟาร์มนั่นแหละไปเป็นส่วนผสมส่วนประกอบตอนกลางคืนที่นี่มีที่รอบกองไฟด้วยนะแล้วมีพูลวิลล่าแบบสระน้ำจืดด้วย และนั่นแหละที่เราอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังวิชาเช็คอินโคราชเรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วย หมวดวิชาศึกษาทั่วไปสาระที่สี่สาระใส่ใจตัวตน แล้วมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เที่ยวที่ไหนก็ไม่ดีเท่าบ้านเรา เที่ยวโคราชกัน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ วิชาเช็คอินโคราช